ลองแล้วรักเลยค่ะ กับกาแฟแจ่มใสนะคะ ที่กำลังโด่งดังเป็นกระแสมากๆตอนนี้นะคะ คอกาแฟเนี่ยชอบแน่นอนค่ะทุกคน เพราะว่าทานแล้วไม่อ้วนค่ะ นี่ อร่อยมากๆค่ะ ขนมจีนทานทุกเช้าเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นเคล็ดลับความผอมของจีนเลยก็ว่าได้นะคะ ลองทานมาได้ 3 สัปดาห์แล้วนะคะ ก็รู้สึกได้เลยว่ากระชับมากขึ้นแล้วก็เพรียวมากขึ้นค่ะทุกคน
ตัวนี้ช่วยคุมหิวได้ดีมาก ไม่หิวจุกจิกเลยค่ะ แถมช่วยให้ระบบเผาผลาญในร่างกายของเราดีขึ้น ช่วยเบิร์นไขมันเก่าที่สะสมอยู่ในร่างกายของเรา ทำให้สัดส่วนของเรากระชับมากยิ่งขึ้น สังเกตได้จากหน้าท้อง ต้นแขนต้นขาลีนขึ้นมาก ที่สำคัญนะคะ มีสารสกัดช่วยชะลอวัยจากถั่งเช่าด้วย
ของดีขนาดนี้นะคะ ขนมจีนก็อยากจะแบ่งปันให้กับเพื่อนๆค่ะ วันนี้เราจะมาจัดโปรให้นะคะ ซื้อ 1 แถม 2 ค่ะ ได้กาแฟ 1 ห่อ แถมอีก 1 ห่อค่ะ แล้วยังแถมไฟเบอร์อีก 1 กระปุกด้วยนะคะ ในราคาเพียงแค่ 350 บาทเท่านั้นค่ะ ส่งฟรี มีเก็บเงินปลายทาง ไม่บวกเพิ่มด้วยนะ ใครอยากจะหุ่นดีเหมือนขนมจีนนะคะ รีบสั่งกันมาได้เลย แต่ว่าให้แค่เพียง 100 ท่านเท่านั้นนะคะ รีบสั่งกันมานะ